ถ้าสมมติว่ามันติดขัดด้วยเรื่องอาคารแล้วก็สถานที่เนี่ยก็ต้องขออภัยทุกคนเอาไว้ล่วงหน้านะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นห้องนี้เนี่ยแม็กมันจะประมาณ100 150 170เนี่ยมันก็จะเต็มแล้วดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าคนมาเต็มตามที่ลงทะเบียนไว้อะเราอาจจะแบ่งบางส่วนเนี่ยลงไปทำกิจกรรมตอนรวมกลุ่มที่ชั้น2นะคะก็เดี๋ยวพิธีกรจะเป็นคนคอยบอกแล้วก็วันนี้นะคะใครที่มาแล้วลงทะเบียนแล้วอ่ะเรามีแจกสมุดนะคะคือบางคนเอาไปพัดแล้ววันนี้ต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่าแอร์นะคะพอคนเยอะแอร์ค่อนข้างที่จะทำงานช้านิดนึงซึ่งสมุดเล่มนี้นะคะเป็นร่างพรบกรุงเทพมหานคร มีจำนวนจำกัดนะคะเราจริงๆเนี่ยเราคิดว่าจะมีคนมาสักประมาณไม่ถึง100เนาะเราเลยทำไว้ประมาณ150เล่มดังนั้นอันนี้เป็น limited edition นะคะขอให้1คนต่อ1เล่มพอน้อยไม่ต้องเอากลับไปฝากใครนะคะเราต้องเรียกว่าเป็น limited สำหรับคนที่มาวันนี้เท่านั้นก็ในฉบับนี้นะคะเราจะคุยกันหลักๆ5เรื่อง5เรื่องที่เราจะมาพูดกันวันนี้ก็จะมีเรื่อง อำนาจผู้ว่านะคะมีอำนาจผู้ว่าแล้วก็มีเรื่องของอำนาจสกสขมีเรื่องของอำนาจนายกเขตนะคะแล้วก็การแบ่งเขตใหม่ การแบ่งเขตใหม่คือกรุงเทพจำเป็นต้องมี50เขตไหมนะคะถ้าแบ่งแล้วเนี่ย จะต้องลดตรงไหนเพิ่มตรงไหนแล้วเขตแบ่งยังไงให้ประชาชนรู้สึกว่า เรียกว่าประชาชนในเขตที่อาจจะถูกยุบไปเนี่ยเรียกว่ามีแรงต้านน้อยที่สุดนะคะหรือว่าอธิบายยังไงแล้วก็เรื่องการเลือกตั้ง หลังจากที่เราเสนอพรบแล้วเนี่ยฉบับนี้นะคะเราจะเสนอให้กรุงเทพเนี่ยมันกลายเป็นกรุงเทพแบบ2ชั้นทุกคนรู้จักนายกอบจใช่ไหมคะ แล้วก็ล่าสุดเราเพิ่งเลือกอะไรไปนายกเทศมนตรีอันเนี้ยคือเรียกว่าต่างจังหวัดเนี่ยมีการบริหารงานแบบ2ชั้นคือมีนายกอบจแล้วก็มีนายกเทศมนตรีนะคะแต่ว่ากรุงเทพมหานครอ่ะเราเป็นชั้นเดียวคือผู้ว่านั่นแปลว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานครอ่ะจะต้องดูแลคนประมาณ10ล้านคน ถ้ารวมประชากรแฝงน่าจะเกินนะในกรุงเทพมหานคร ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า อำนาจด้วยอำนาจที่จำกัดเพราะว่าอะไรเพราะว่าพรบกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นพรบที่ค่อนข้างล้าหลัง ฉบับล่าสุดเนี่ยก็เข้าใจว่า2528ก็30กว่าปีมาแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่ากฎหมายยิ่งมันล้าหลังแค่ไหนอ่ะมันจะไม่ตอบโจทย์กับชีวิตหรือว่าความเปลี่ยนแปลงของโลกอ่ะบริการสาธารณะที่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วยกตัวอย่างเช่นเรื่องรถเมล์ EV ที่เราเสนอเป็นข้อบัญญัติเข้าไปในกรุงเทพมหานครแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกฤษฎีกาบอกว่ากรุงเทพไม่มีอำนาจนะคะทั้งที่มันคือถ้าแบบว่ายึดเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักอ่ะมันควรจะทำได้ถูกปะแต่ว่าก็บอกโอเคไม่มีอำนาจมันเป็นแบบอำนาจตามพรบขนส่งของเจ้าหน้าที่พนักงานอ่ะต่างๆใดๆสกสขเลือกตั้งนายกเขตแบ่งเขตใหม่ยังไงเรื่องเลือกตั้งแล้วก็เรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ คือหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่า ก็ฉันก็เห็นแบบกทมทุกวันนี้ทำ PR ดีขึ้นเนาะแต่ว่าตั้งคำถามกันจริง ๆ เลยคือคุณแบบมีส่วนร่วมอะไรจริง ๆ ในการที่จะไป เรียกว่าอะไรดี สร้างอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครหรือว่าในการใช้งบประมาณบ้างเนาะจริงๆอ่ะกทมมันมีสิ่งที่เรียกว่า PB นะคืองบประมาณแบบประชาชนมีส่วนร่วมอ่ะแจกทุกชุมชนชุมชนละ200,000ไม่รู้ว่ามีใครรู้ไหมว่ามีสิ่งนี้ คือถ้าเราเป็นคนเมืองแบบอยู่คอนโด หรือว่าอยู่หมู่บ้านจัดสรรน่ะเราจะไม่รู้ว่ามันมี200,000ที่แจกให้ทุกชุมชน แล้วก็ต้องบอกว่ามันก็มีปัญหาเนาะว่าแต่ละเขตเนี่ยแต่ละชุมชนก็แบบซื้อนั่นได้ ซื้อนี่ไม่ได้ แบบบางเขตอยู่เขตเดียวกันแต่ชุมชนนี้ซื้ออันนั้นราคาหนึ่งอันนี้ราคาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันแบบก็มันก็ อันนี้คือการมีส่วนร่วมของประชาชน แต่ว่ามันมีแค่ในชุมชนเนาะคนที่อยู่บ้านคอนโด หรือว่าอยู่บ้านจัดสรรเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้ มันก็จะบอกว่ามันก็ เป็นข้อจำกัดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าได้ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเนาะว่า ประชาชนอยากมีส่วนร่วมอะไรกับกรุงเทพมหานคร หรือว่าเราจะเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชนยังไงนะคะ ตอนนี้จอพร้อมไหมคะ โอเค ถ้าขึ้นรูปนี้แปลว่าพร้อมแล้วนะคะ วิทยากรของเราทุกท่าน โอเค standby รอนะคะ ก็ ขอเนี่ยเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับสสกายณัฐชารถถังฝั่งธน
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า